คนจนยิ่งทำงานยิ่งจนนะครับ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ เพราะว่าพอคนจนได้เงินมาเขาจะไปซื้อหนี้สินครับ ส่วนคนรวยเขาจะไปซื้อทรัพย์สินเขาก็เลยยิ่งรวยขึ้นไปอีก เพราะทรัพย์สินคือสิ่งที่ทำให้เงินไหลเข้ากระเป๋า ส่วนหนี้สินมันทำให้เงินไหลออกครับ คนจนชอบใช้เงินตอบสนองความต้องการในปัจจุบัน แล้วก็ไม่ค่อยเก็บออม หลายคนก็ดันเอาไปซื้อหนี้สินด้วย และยิ่งทำให้เงินไหลออกจากกระเป๋า เนี่ยแหละครับเพื่อนๆผมถึงได้บอกไงครับว่ายิ่งทำงานยิ่งจน อย่างมือถือเนี่ยมันเป็นได้ทั้งทรัพย์สินและหนี้สินถ้าเราซื้อมาใช้ทำธุรกิจมาขายของออนไลน์ หรือแม้แต่มา search หาความรู้มาเรียนออนไลน์ มันก็เป็นทรัพย์สินครับ แต่ถ้าเราเอามา F ของโดยเฉพาะตอนโปรต่างๆแบบ ห้าทับห้า หกทับหก ผมบอกเลยควรระวังตัวเองมากกว่ามิจฉาชีพอีก ทุกครั้งจะซื้ออะไรนะครับถามตัวเองก่อนว่านี่มันทรัพย์สินหรือหนี้สิน อย่าไปเชื่อคำว่าของมันต้องมีครับ นอกจากปัจจัยสี่แล้ว ไม่มีอะไรที่เราขาดแล้ว เราจะถึงตายครับ เชื่อผม เริ่มต้นจากเรื่องนี้ก่อน แล้วค่อยมาคิดว่าจะเอาเงินไปลงทุนในทรัพย์สินอะไร มันไม่ใช่ว่าหุ้นทุกตัวหรืออสังหาต่างๆ มันจะเป็นทรัพย์สินนะครับ บางตัวได้มาแล้วทำให้เงินเราเสื่อมมูลค่าลงอีกต่างหาก พวกนี้เราต้องไปหาความรู้เองครับ อย่าบอกว่าตัวเองอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดไม่มีโอกาส ความรู้ฟรีมันมีอยู่เต็มอินเทอร์เน็ตไปหมด คอร์สออนไลน์ก็มีมากมายครับ หรือเพื่อนๆจะไป search ใน Google เองก็ได้ มันมีหมดครับ ถ้าเรามีเวลานอนดู TikTok ได้ ทำไมเราจะหาความรู้ไม่ได้ครับ ใช้มือถือในมือเราเปลี่ยนให้มันเป็นทรัพย์สินสิครับแล้ว มือถือและความรู้ของเพื่อนๆก็คือทรัพย์สินแล้ว
นั่นคือคือขบวนการนะครับของการสร้างทรัพย์สินหรือสร้างหนี้สิน เราได้เห็นภาพแล้วนะฮะในเรื่องของออนไลน์ ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงอยากปรารถนานะในการสร้างทรัพย์สิน ผมเองคนหนึ่งนะครับที่ทำธุรกิจออนไลน์ ผสมกับธุรกิจทั่วๆไปนะนี่คือโอกาสครับ สนใจก็ทักกันมาตามเบอร์ข้างล่างนี้เลย หรือ add ไลน์ ไอ ดี มานะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า นะ เรามาสร้างทรัพย์สินกันครับ